เทนฮากเล็งฟูลแบ็กเสริมแกร่งปีศาจแดง สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวเบนฌาแม็ง ปาวาร์ฟูลแบ็กตัวแกร่งจากสโมสร bayern munich เข้าร่วมทีม อย่างไรก็ตามเทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูกำลังเล็งเป้าหมายใหม่ในการเสริมทัพรายต่อไป ก่อนปิดตลาดนักเตะหนึ่งกันยายนนี้ ทั้งนี้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ยังได้รับความสนใจจากเชลซี ยูเวนตุสและแอตเลติโกมาดริดเช่นกัน สำหรับปาวาย้ายจากสตุตการ์ดมาร่วมทีม bayern munich ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัว สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ ด้านสื่อระบุว่า bayern munich พร้อมปล่อยตัวปาวาที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะเหลือสัญญาอีก สอง ปีกับค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยปาวานักเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยทักษะที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คไลน์และมิดฟิลด์ ถือเป็นตัวอันตรายในแดนหลังของสนามทำผลงานยิงไป สิบหก ประตู ในช่วงเวลาที่เขาค้าแข้งกับ bayern munich ดังนั้นเขาจึงตกเป็นเป้าหมายตอนนี้ของเทนฮากเพราะมองเห็นความสามารถของนักเตะที่อาจเป็นประโยชน์เติมความแข็งแกร่งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้